สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ แปด เดือนตุลาคมนะครับนักทุนราคาทองคำเริ่มย่อตัวลงมาหลุดจากกรอบสามเหลี่ยมนะหมายความว่าอะไรเหรอครับหมายความว่าณขณะปัจจุบันเนี่ยหน้าบายเริ่มมีความเสี่ยงหน่อยๆแล้วนะครับความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงคือการที่ราคาทองคำจะไหลลงมาที่บริเวณกรอบสีน้ำเงินด้านล่างนะฮะซึ่งก็คือตัวเลข สองพันหกร้อยยี่สิบสี่จุดแปด สองพันหกร้อยหกจุดสองแปด และก็ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสาม ย้อนกลับไปวันจันทร์ครับเมื่อวานนี้เราคุยกันว่าทองคำขาบายต้องระวังแล้วนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ราคาทองจะปรับตัวลงมาที่ด้านล่างอยู่นะครับแล้วราคาทองเมื่อคืนนี้ก็ไม่สามารถทำไฮใหม่ได้มิหนำซ้ำในช่วงเช้านี้ก็ยังย่อตัวลงมาอีกมันเลยทำให้ความเสี่ยงตรงนี้ของทองคำหน้าบายที่เป็นการเทรดสั้นรายวันเนี่ยยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณนะครับอันนี้คือความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นขาบายแบบรายวันนักลงทุนจะกดบายแบบจัดเต็มเหมือนเดิมเนี่ยมันคงจะไม่ได้แล้วนะครับถามต่อว่าเอาอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นเลยหรือยังไงคุณอันนี้ก็ไม่ใช่ คือถ้ามันมีข่าวสงครามเข้ามาอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าการที่ผมบอกว่าความเสี่ยงที่ทองจะปรับตัวลงเนี่ยมันคือการปรับฐานของหน้าบายเฉยๆไม่เคยพูดเลยว่ามันจะกลับไปเป็นหน้าเซลล์นะมันคือการปรับฐานครับแล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวของสงครามเข้ามามันก็สามารถบินไปก่อนได้เลยครับบินไปทำไฮใหม่ตามพื้นฐานความน่าจะเป็นได้ยิ่งถ้าเกิดว่าอิสราเอลมีการโจมตีกลับไปยังอิหร่านจริงๆเนี่ยผมคิดว่า สองพันหกร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นไฮสูงสุดเป็นประวัติการณ์นี้เอาไม่อยู่นะทองคำสามารถขึ้น สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกรอบหนึ่งได้เลยครับแต่กรณีดังกล่าวมันต้องมีข่าวสงครามเข้ามาก่อนและอย่างตอนนี้ล่ะคุณตอนนี้ยังไม่มีครับเมื่อวานนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีการโจมตีกันหรือว่าหยุดยิงนะฮะยังยิงกันเหมือนเดิมครับนักทุนครับผมแต่ว่าตลาดเขาไม่ได้เล่นกันพอตลาดไม่ได้เล่นกันราคาทองคำก็เลยป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวนี้ครับเอ่อแล้วอย่างนี้มันมันหมายความว่ายังไงต่อคุณครับมันก็หมายความว่าราคาทองคำถ้าไม่มีข่าวสงครามขาบายก็ต้องเฝ้าระวังแค่นั้นแหละครับจบเลย ถามต่อแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะบายนี่ตรงไหนดีครับใจร้อนไหมถ้าใจร้อนจริงๆจะต้องกดบายเมื่อกี้นี่แหละครับตรงโลเพราะว่ามันมีแนวรับ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด กว่าๆแถวนี้แหละจุดหนึ่งแต่ถามว่าเป็นจุดสำคัญมากไหมสำหรับผมเองก็ไม่ได้สำคัญมากมายเท่าไหร่แต่จุดที่จะมีนัยสำคัญเลยชนิดที่ว่าถ้าลงมาเนี่ยผมรับบายแน่ๆครับก็คือสามตัวเลขด้านล่าง สองหกสองสี่ สองหกศูนย์หก และก็ สองห้าแปดแปด เพราะฉะนั้นฝากพี่ๆหน้าบาย เอ็ม เอ็ม เผื่อไว้ด้วย เอ็ม เอ็ม เผื่อนี่คืออะไรเหรอคุณครับโดยปกติแล้วเวลาที่นักทุนเทรดหน้าบายใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะบอกว่าผมขอตั้ง เอส แอล แค่ห้าร้อยจุดแล้วกันนะครับแปดร้อยจุดแล้วกันถ้าตั้งใกล้ขนาดนั้นต้องคุยกันก่อนว่าโดนกินบ่อยไหมถ้าโดนกินบ่อยก็ลองปรับมาใช้แผนการ เอ็ม เอ็ม เหมือนกันกับผมดูครับเวลาที่ผมจะเทรดทองคำหน้าบายเช่นจะกดณตอนนี้เวลานี้เลยเนี่ยเราจะดูว่า ถ้าเราต้องการที่จะเทรดทองคำช่วงนี้ทองคำแรงเหวี่ยงเขามันมหาศาลเลยดังนั้นผมอาจจะพิจารณา เอ็ม เอ็ม เนี่ยไปจนถึงกรอบสีน้ำเงินด้านล่างเลย สามพันห้าร้อย จุดเป็นอย่างต่ำกรณีไกลสุดคือ ห้าพันสี่ร้อย จุดในการโดนลากไปด้านล่างบางคนอาจจะเริ่มคิดโอ้โหคุณครับไม่ไหวแล้วฮะใครจะไปปล่อยให้กราฟทองเขาลากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากจะเลี่ยงการโดนกิน เอส แอล หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า stop hunting เราก็อาจจะต้องมีการเพิ่มระยะนะครับช่องว่างให้เขาได้หายใจกันหน่อย อุ้ยแต่ว่าถ้าโดนลากขนาดนั้นพอร์ตผมแตกปรับ lot size ให้เล็กลงครับแล้วมันจะเข้ามาทดแทนความเสี่ยงในเรื่องของตัวราคาตรงนี้ได้ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันคงไกลไปอะคุณครับงั้นไม่ไหวหรอกก็เอาแบบนี้ก็ได้ครับใกล้ๆสุดนะสมมติกด buy ตรงนี้ปุ๊บระยะใกล้สุดที่ควรจะตั้ง เอส แอล คือต่ำกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครับก็จะไกลจากกราฟปัจจุบันประมาณ สองพัน จุดผมว่าอันนี้กำลังดีครับไม่จำเป็นต้องมารอลาก เอส แอล ไกลประมาณ ห้าพัน จุดเหมือนผมก็ได้ดังนั้นก็ขอให้นักลงทุนขา buy พิจารณาด้วยครับและอย่าลืมนะครับเห็นคำพูดที่บอกว่าให้ระวังการปรับตัวลงไม่ใช่แปลว่าทองจะกลับไปเป็นหน้า sell ย้ำอีกครั้งว่ามันแค่การปรับฐานในภาพใหญ่ของขา buy เฉยๆการปรับฐานนั้นจะไม่เกิดขึ้นคือกรณีที่มีข่าวสงครามครับ คุณแล้วหลังจากจบไลฟ์ไปเนี่ยมันมันมีโอกาสจะเกิดไหมผมเห็นตอนนี้มันเริ่มย้อนขึ้นมามันอาจจะกลับขึ้นไปเลยก็ได้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ครับ กลับขึ้นไปได้อ้าวแต่เมื่อกี้คุณบอกจะลงนะความเสี่ยงความเสี่ยงว่าจะลงเนี่ยมันปรากฏให้เห็นแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถามว่าหลังจากจบไลฟ์แล้วมันจะย้อนขึ้นไปไหมขึ้นได้แต่อันนี้ความเสี่ยงก็จะมีเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าผมพูดจบจบไลฟ์ไปแล้วราคาทองคำเริ่มกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นนะฮะมันไม่ได้ลงเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้มันก็จะยังไปไหนไม่ไกลครับสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องโดนเทกระจาดกลับลงมาเหมือนเมื่อคืนนี้นักจุนเห็นไหมฮะแท่งเทียนสีแดงก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่เราจะไลฟ์กันทองคำขยับปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเลยนะเกือบเกือบจะ สองพัน จุดแต่สุดท้ายหลายๆคนถามมันมีข่าวอะไรหรือเปล่าคุณอยู่ดีๆแท่งแดงแท่งนี้ สองพันหนึ่งร้อย จุดเลยนะไม่ได้มีข่าวครับ ทองคำเนี่ยการเคลื่อนไหวตามหลักเทคนิคนะครับสายเทคนิคเขารู้กันดีอยู่แล้วว่าเมื่อคุณอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณก็จะถูกบังคับให้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้แหละครับ ของพี่ลัคนาฐานนะครับถามมาว่าพี่ติดบายอยู่ สองพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยจะมีโอกาสรอดไหม ถือสั้นถือยาวครับต้องถามแบบนี้ถ้าถือยาวแล้วก็คิดว่าถ้าทองลากไปด้านล่างแล้วพอร์ตยังไม่แตกคำตอบที่ผมให้ก็คือรอได้ครับสบายเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวตัวสองหกหกศูนย์มันฟ้าอยู่แล้วนะครับพี่ตีบอกว่าเทคนิคทองยังไงก็ต้องลงมาลงมาปรับฐานใช่ไหมครับไม่เสมอไปครับอันนี้ต้องดูตาม pattern ตามสายเทคนิคอีกครั้งหนึ่งว่ามีสัญญาณการกลับตัวไหมแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยมันเริ่มมีความเสี่ยงถูกต้องแล้วครับพี่ตี ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือจบสำหรับฝั่งของขา buy นะ ขา buy ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันในเรื่องของตัวความเสี่ยง และก็การเฝ้าระวังภัยแล้ว รบกวนช่วยพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับบางคนที่รู้สึกลังเลใจคุณพูดแบบนี้แล้วผมจะ buy ไหมก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เทรดหน้า buy เหมือนเดิม เมื่อวานนี้มีความเสี่ยงหน้า sell ผมก็จะเทรดหน้า buy เหมือนเดิม แล้วจะเทรดยังไงดีนะคุณ สิ่งที่ผมบอกกับนักลงทุนไป ผมจะปรับ lot size หน้า buy ให้เล็กลงแล้วครับ อันนี้คือเล็กลงกว่าปกติแล้วนะ สอง ผมก็จะขยายกรอบ เอส แอล ให้มันไกลขึ้น เพราะผมเนี่ยไม่อยากโดนละครับลากกิน เอส แอล ของฝั่งขา buy ครับ แค่นั้นเองครับ เมื่อเราปรับ lot size ให้เล็กลง ขยายกรอบ เอส แอล ให้กว้างขึ้น ถ้าพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนจริงๆเนี่ย มันจะไม่ลงมากิน เอส แอล นักลงทุนหรอกครับ มันก็จะสามารถรอได้แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูกันที่ฝั่งของขา sell กันบ้าง ขา sell บอกว่าคุณตกลงมันมีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้จริงๆใช่ไหม โอกาสเนี่ยเริ่มมีแล้วครับ ถ้าไม่ได้มีข่าวสงครามซะก่อนนะ ก็ต้องย้ำกับฝั่งขา sell ด้วยเหมือนกันว่าถ้ามีข่าวสงครามอย่างที่บอกครับ อิสราเอลโจมตีอิหร่านเมื่อไหร่ high สูงสุดที่เป็นประวัติการณ์ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ตรงนี้เอาไม่อยู่นะครับ ทะลุนะ แต่ถ้าเกิดไม่มี และทองคำก็ยังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้คำว่า high ใหม่หมายถึงอะไรครับ ไม่สามารถกลับขึ้นไป high เมื่อคืนที่ สองพันหกร้อยหกสิบ ได้ ทะลุ สองพันหกร้อยหกสิบห้า ไม่ได้ กลับไป แปดสิบ ไม่ได้ เอาจริงๆแล้วจุดนี้สำคัญสุดเลยครับ ก็คือ high เมื่อวาน เมื่อวานนี้ทำ high ไว้ที่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า กว่าๆถ้าในระหว่างวันแล้วจะจบไลฟ์ไปแล้วทองยังไม่ขึ้นตรงนี้ ก็แปลว่าโอกาสในการจะลงเนี่ยยังสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ แค่นั้นเอง เป็นหลักการดูตามพื้นฐาน ถ้าสมมุติว่าทองคำลงจริง ก็ต้องมาดูกันว่าจะหลุด low ไหม low ที่เขาเคยทำเอาไว้ ถ้าหลุด low ได้ก็ไปลุ้นเลยครับ สามตัวเลขสีน้ำเงินด้านล่างไปรอปิดได้เลย คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าผมไม่มีของและอยากจะ sell นี่ตรงไหนดีครับ ใจร้อนไหมถ้าเกิดอยากจะเทรดหน้า sell ถ้าใจร้อนก็เริ่มตั้งแต่ สองพันหกร้อยห้าสิบจุดแปดสี่ ตรงนี้ได้เลยครับ ใจเย็นขึ้นมาหน่อยก็ สอง ตัวเลขด้านบน สองหกหกห้าจุดหกแปด กับ สองพันหกร้อยแปดสิบ นะครับนักลงทุนครับ อ้าวแล้วตัวเลขบนสุดนั่นนะคุณนะ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด กับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก โอ้ อันนั้นให้ไว้กรณีมีข่าวสงครามครับ มันถึงจะขึ้นถึงนะ ถ้าไม่ได้มีข่าวสงครามทองจะไม่ได้ขึ้นมาถึงโซนน้ำเงินด้านบนสุดตรงนี้หรอกครับนักลงทุน ฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เมื่อกี้แจ้งกับขา buy ว่ามันมีความเสี่ยงจะปรับตัวลง ทีนี้ก็ต้องมาแจ้งกับขา sell ด้วยเหมือนกันว่าให้ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับย้ำเตือนเป็นรอบที่สามว่าการลงของราคาทองคำใดๆ มันเป็นเพียงแค่การปรับฐานของหน้า buy เท่านั้นทองคำจะยังไม่สามารถกลับไปเป็นหน้า sell ได้ อันนี้ผมพูดชัดเจนแล้วนะครับ คำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีของแล้วผมอยากจะเทรดนี่ผมจะเทรดหน้าไหนดีครับ จริงๆ สามารถเลือกได้ สอง หน้านะครับ ถ้านักลงทุนอยากจะเทรดเป็นหน้า sell ก็เน้นในการถือสั้นไปก่อน ก็สามารถทำได้ที่บริเวณด้านบนนี้ แล้วคุณล่ะ ส่วนตัวผมเองนั้น ผมเป็นคนที่ไม่ชินกับการเทรดหน้า sell จริงๆครับ โดยเฉพาะถ้าพื้นฐานมันมา หรือว่ายังมีอยู่ครับฝั่งของขา buy ผมก็จะรอเทรดหน้า buy รอย่อแล้วก็ buy นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าใส่หลอตให้น้อยลงแค่นั้นเอง นี่คือการสรุปประเด็นทองคำทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงเช้าวันนี้ ขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆ มากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับ อันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับ ถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับ การที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักจุดครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม